บาดนี้ เมนูยามแลงนะครับ ปลาดุกพอดีไปใส่เบ็ดเมื่อวางแลงนั่นแหละ ได้สองโต พี่น้องป้องปายเอ้ย มาเด้อ มากิน บาดนี้สิเฮ็ดทำการปิ้งเห็ดเฟืองนะ เฟือง เห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางเนาะ บางคนเพิ่นว่าภาษาบ้านอื่นมันบ่จัก ภาษายอเว้า ผมนี่เป็นคนไทกะเลิงโดยตรงครับ เว้ากะมียอ มีผู้ไท มีกะเลิง แต่ส่วนมากสิเว้ากะเลิงนะ แต่บ้านนายอ นี่ครับ นี่ท่านนายอ มื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูอันสิป่นเห็ดเฟือง ใส่ปลาดุก นี่ครับ ปลาดุก โอ้ย น้ำลายก็อยากเหื่อยใส่เด้อ น้องเอ้ย นี่ล่ะ ของแท้ล่ะครับ ใส่ บัดนี้บักพริก บักพริกดิบเฮาก็มาเผา หัวหอม อิหยังต่างๆ อยากใส่หยังใส่เข้าไป นี่ครับ เอือบเกลือจักหน่อยบาดนี้ โอ้ สุดยอดครับผม เอาโกเต็กมาแลกก็ไม่ยอม โกเต็กนี่บางคนบ่เข้าใจครับ ว่าโกเต็ก คนเด็กน้อยเกิดทีหลังสิบ่จัก โกเต็กนี่มันเป็นผ้าอนามัยชนิดหนึ่ง สมัยตะกี้เขาเรียกโกเต็กครับ
แต่เก่า แต่เก่าเขา
บัดนี้มันมากลายเป็นผ้าอนามัยคือโกเต็กนะครับ เอาโกเต็ก หรือเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ประมาณนี้เด้อครับเด้อ เอ้า กำลังสิเหลืองอ่อยๆ แล้วบาดนี้ ปิ้งบ่สุกมันก็ยังหื้นลิ้นนะครับ นี่เห็ดเฟืองนี่ เอ้า มากินนำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ พี้ล่ะ
เข้ามาจากเช้า